สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เรามาเรียนพื้นฐานการเขียนโปรแกรม CNC milling นะครับ ซึ่งเป็นการใช้โปรแกรมในการควบคุมเครื่องกัด ในปัจจุบัน control ที่ใช้ควบคุมเครื่องจักรมีอยู่หลาย control นะครับ ตัวอย่างเช่น control Hart นะครับเป็นของอเมริกา control Heidenhain เป็นของเยอรมัน control Siemens นะครับเป็นของไต้หวัน ในส่วนที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับเป็น control ของญี่ปุ่น Fanuc Control นะครับ จาก control ที่ผมพูดมาทั้งหมด มันจะมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับที่เหมือนกัน จะต่างกันเฉพาะโค้ดบางตัว ที่ใช้เฉพาะ control นั้นๆนะครับ CNC คืออะไรนะครับ CNC นะครับก็ย่อมาจาก Computer Rigged Numerical Control เป็นการควบคุมเครื่องจักรเชิงตัวเลขนะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับช่วยในการควบคุม เรามาดูการทำงานของเครื่องจักรทั่วไปนะครับสำหรับเครื่องจักรทั่วไปจะใช้ช่างฝีมือนะครับในการควบคุมเครื่องโดยจะอาศัยประสาทรับความรู้สึกของร่างกายเช่นตา มือสมองนะครับและความชำนาญของช่างนะครับ ในการขึ้นรูปชิ้นงานให้ได้ตามแบบที่ต้องการนะครับ หลักการทำงานของเครื่องจักรกล CNC นะครับเครื่องจักรกล CNC จะมีระบบควบคุมนะครับหรือว่าแผงควบคุม โดยการป้อนข้อมูลโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวเลข ตัวอักษรและสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เมื่อระบบควบคุมอ่านโปรแกรมเสร็จ ก็จะนำไปควบคุมให้เครื่องจักรกลทำงาน โดยจะเปลี่ยนรหัสโปรแกรมนะครับเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า เพื่อควบคุมให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ให้แท่นเลื่อนเคลื่อนที่ตามคำสั่งนะครับ และมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ตรวจสอบตำแหน่งของแท่นเลื่อนให้ระบบควบคุมนะครับเราจะเรียกว่าระบบวัดขนาด นะครับ Measuring System นะครับหรือชุดตรวจวัด นะครับ จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไฟฟ้านะครับ ป้อนกลับไปยังระบบควบคุม ก็จะทำให้สามารถกำหนดและควบคุมการทำงานของเครื่องจักรได้นะครับ สำหรับ ชุดควบคุมนะครับ CNC Controller นะครับเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถจัดเก็บโปรแกรมนะครับ และแก้ไขดัดแปลงโปรแกรม สามารถเรียกโปรแกรมนะครับใช้ได้ทันที ควบคุมการทำงานให้เครื่องกัดนะครับ Milling Machine ทำงานตามคำสั่งของโปรแกรมนะครับได้อย่างเที่ยงตรงนะครับ ชุดควบคุม CNC Controller นะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ส่วน 1 นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ2นะครับชุดควบคุมเชิงตัวเลขหรือว่า NC นะ3นะครับชุดประมวลผลนะครับหรือว่า PLC นะครับ เรามาดูหน้าที่ชุดควบคุมนะครับ CNC Controller ของแต่ละตัวนะครับ1นะครับคอมพิวเตอร์ ก็จะใช้สื่อสารกับผู้ใช้รับคำสั่ง แสดงสถานะในการทำงานต่างๆนะครับ2นะครับชุดควบคุมเชิงตัวเลขหรือว่า NC จะใช้สื่อสารกับชุดคอมพิวเตอร์และชุด PLC คำนวณตำแหน่งจุดระหว่างการเคลื่อนที่ ควบคุมความเร็วตำแหน่งของมอเตอร์นะครับ3นะครับ ชุดประมวลผล PLC ก็จะใช้ควบคุมขั้นตอนการทำงาน ระหว่างคอมพิวเตอร์กับชุด NC ควบคุมอุปกรณ์ Input นะครับ Output ตรวจสอบความพร้อมแจ้งให้ชุด NC ทราบนะครับควบคุมลำดับขั้นตอนการทำงานของมอเตอร์นะครับ สไลด์นี้นะครับเป็นตัวอย่างของชุดควบคุมนะครับ CNC Controller นะครับ สำหรับหน้าจอ แผงควบคุมนะครับ Control Panel นะครับจะประกอบไปด้วย 1 จอแสดงผลมอนิเตอร์นะครับ2นะครับแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดนะครับ3นะครับ ตัวควบคุมการเคลื่อนที่นะครับ Control Movement นะครับ4นะครับ คือโหมดการทำงานต่างๆนะครับ ส่วน5นะครับ เป็นการควบคุมความเร็วหรือ Speed Control นะครับ สำหรับตัวของเครื่องกัด Milling Machine นะครับส่วนประกอบของเครื่องกัด1นะครับเพลากัดนะครับ Mill Spindle นะครับ เพลากัดก็จะประกอบไปด้วยตัวจับยึดนะครับชุดมีดกัด จะขับพานะครับให้มีดกัดหมุนนะครับ หมุนได้2ทิศทางนะครับคือหมุนตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกา นะครับ2นะครับชุดเปลี่ยนเครื่องมือหรือ Tool Changer นะครับ เราจะเรียกอีกอย่างนึงว่าอุปกรณ์เปลี่ยนเครื่องมืออัตโนมัตินะครับ Automatic Tool Changer นะครับก็จะมีอยู่2แบบ คือ แบบ Turret นะครับยึดเครื่องมือ และแบบแมกกาซีน นะครับ จะใช้จับยึดเครื่องมือนะครับพวกมีดกัดนะครับดอกกัดดอกสว่านนะครับดอกมิลลิ่งต่างๆนะครับ จะหมุนเปลี่ยนเครื่องมือตามที่กำหนดไว้ในโปรแกรม NC นะครับ 3. ระบบหล่อเย็น Cooling System นะครับจะช่วยในการระบายความร้อนออกจากมีดกัด และตัวของชิ้นงานนะครับ ช่วยในการหล่อลื่นและคลายเศษโลหะนะครับให้ดีขึ้น 4. โต๊ะงานนะครับ Table โต๊ะงานจะใช้สำหรับติดตั้งปากกานะครับ Fixture หรือ จับยึดชิ้นงานโดยตรงโต๊ะงานบางประเภทผู้ผลิตนะครับจะออกแบบเป็นร่องตัว T นะครับ T slot หรือบางชนิดนะครับจะออกแบบเป็นรูตับเกลียวอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผู้ผลิตนะครับ โต๊ะงานสามารถเลื่อนได้ทั้งแนวแกน x และแนวแกน y ด้วยบอลสกรูและสามารถเคลื่อนนะครับเป็นแนวเส้นตรงตำแหน่งตามคำสั่ง ด้วยอุปกรณ์วัดตำแหน่งนะครับ ความรู้ที่ใช้ในการทำงานกับเครื่องจักร CNC นะครับสิ่งที่เราควรจะเตรียมตัวนะครับก่อนทำงานนะครับกับเครื่องจักร 1นะครับ วิธีการทำงาน พื้นฐานนะครับการเขียนแบบนะครับอ่านแบบ drawing นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะศึกษาและเรียนรู้นะครับ ตัวอย่างเช่นเราได้แบบนะครับชิ้นงานมา1ชิ้นนะครับ เราจะต้องรู้ว่าเราจะขึ้นรูปนะครับชิ้นงานนั้นยังไง จะทำอะไรนะครับก่อนนะครับหรือหลัง ตัวอย่างเช่นเราจะกัดขอบชิ้นงานก่อนนะครับหรือเราจะกัดปาดหน้าชิ้นงานนะครับให้ได้ขนาดความหนาก่อน หรือนะครับเราจะทำการเจาะรูนะครับและทำเกลียวก่อน นะครับเราจะต้องเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีคุณภาพ และถูกต้องนะครับตามแบบ 2นะครับ เงื่อนไขการตัดเฉือนนะครับ สำหรับเงื่อนไขการตัดเฉือนเนาะสิ่งที่เราควรจะศึกษานะครับก็คือ ทูลนะครับที่จะใช้ในการขึ้นรูปชิ้นงาน ว่าเราควรจะใช้ทูลนะครับประเภทไหนและทูลตัวนั้นนะครับผลิตจากวัสดุอะไร มีความแข็งนะครับของทูลเท่าไหร่นะครับ เราควรจะใช้อัตราป้อนนะครับฟีด นะครับของทูลเท่าไหร่หรือนะครับความเร็วตัดเฉือนนะครับเราควรจะใช้เท่าไหร่ อันนี้นะครับเราควรจะรู้นะครับ3นะครับ ระบบพิกัดการทำงาน สิ่งที่เราควรจะทราบนะครับก็คือการกำหนดพิกัดของเครื่อง CNC นะครับ ในการเคลื่อนที่ของแกนนะครับ x แกน y หรือแกน z นะครับก่อนที่เราจะเขียนในโปรแกรมนะครับ4นะครับคุณลักษณะของเครื่องจักร สำหรับคุณลักษณะของเครื่องจักรนะครับสิ่งที่เราควรจะศึกษา เครื่องจักรของเรานะครับที่เราใช้ก่อนนะครับก็คือเครื่องจักรของเรานะครับใช้ control อะไรนะครับ วิธีการใช้งานเครื่องจักรเบื้องต้นนะครับใช้ยังไงวิธีการเซตเครื่องมือนะครับต่างๆของเครื่อง นะครับเขาเซตกันยังไงนะครับ อันนี้สิ่งที่เราควรจะศึกษาไว้เบื้องต้นนะครับ ส่วนอันที่5นะครับ เทคนิคการเขียนโปรแกรมนะครับ สิ่งที่เราควรจะศึกษานะครับ ในการเขียนโปรแกรม CNC นะครับ เราควรจะศึกษา G code นะครับ M code นะครับให้ละเอียดก่อนที่เราจะลงมือเขียนโปรแกรม นะครับ G code หรือ M code ตัวไหนนะครับใช้สั่งการอะไรในโปรแกรมนะครับตัวไหนนะครับเราควรเขียนตัวไหนเราควรจะข้ามไปได้ นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับและถูกต้องนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำงาน CNC milling นะครับ อันดับแรกนะครับเราได้แบบชิ้นงานมาแล้วนะครับ เราทำการเลือกตำแหน่งอ้างอิงของชิ้นงานนะครับจากแบบ จากนั้นนะครับลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังนะครับอย่างเช่น ที่ผมเคยพูดไว้นะครับเราจะทำการกัดขอบของชิ้นงานก่อน หรือนะครับเราจะกัดปาดหน้าก่อนหรือเราจะเจาะรูนะครับคว้านรูก่อนนะครับอันนี้เราต้องลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นทำการเขียนโปรแกรมนะครับ CNC ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการจัดเตรียมเครื่องมือตัดนะครับและทำการวัดค่า offset นะครับ เสร็จแล้วทำการป้อนนะครับโปรแกรมนะครับเข้าเครื่อง CNC นะครับ ติดตั้งเครื่องมือตัด นะครับลงใน Tool Changer นะครับเซตค่า offset นะครับของ Tool นะครับทุกตัวนะครับที่เราต้องใช้ เสร็จแล้วนะครับทำการจับยึดชิ้นงานและเซตตำแหน่งอ้างอิงนะครับบนเครื่องกัด CNC นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ Simulation นะครับโปรแกรมบนเครื่อง CNC นะครับหรือทำการจำลองนะครับ ว่าตัวของโปรแกรมนั้นนะครับมีการ Error ตรงไหนหรือเปล่า นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกัดงานนะครับกัดชิ้นงานและตรวจสอบ Tool Path นะครับหรือเส้นทางวิ่งของ Tool นะครับ เสร็จแล้วทำการตรวจสอบขนาดนะครับว่าได้ขนาดตามแบบนะครับที่เราได้มาหรือเปล่านะครับ เมื่อตรวจสอบขนาดเสร็จแล้วนะครับได้ขนาดตามแบบชิ้นงานที่กำหนดมานะครับก็ทำการผลิตชิ้นงานอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อทำการผลิตชิ้นงานหลายๆตัวนะครับ การกำหนดขั้นตอนการกัดและเลือกเครื่องมือตัดนะครับอย่างที่ผมได้พูดไว้ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเราได้แบบชิ้นงานมา1ชิ้นนะครับเราควรจะศึกษาก่อนว่าเรานะครับจะทำอะไรก่อนหลังนะครับสำหรับการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับอย่างตัวอย่างเช่นเราจะกัดเบ้านะครับของชิ้นงานก่อนหรือเราจะเจาะรูก่อนนะครับหรือเราจะกัดปาดหน้านะครับขึ้นรูปให้ได้ความหนาก่อน หรือนะครับเราจะกัดตามเส้นขอบรูปให้ได้ขนาดก่อนนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่ขั้นตอนการทำงานนะครับวิธีเลือกการทำงานนะครับ เครื่องมือตัดสำหรับงานกัด End Mill นะครับ End Mill เป็นเครื่องมือตัดที่ใช้สำหรับเครื่องกัดเพลาตั้ง วัสดุที่ใช้ทำ End Mill นะครับก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นเหล็กกล้ารอบสูงนะครับหรือคาร์บายนะ สำหรับการตัดเฉือนนะครับของผิวชิ้นงานนะครับ End Mill นะครับจะใช้โคมตัดตรงปลายหรือโคมตัดด้านข้างนะครับก็แล้วแต่ลักษณะการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ ดอกกัด End Mill มีอยู่หลายลักษณะตัวอย่างเช่น End Mill ปลายแบบหน้าตัดตรง แบบปลายครึ่งวงกลมนะครับ End mill นะครับยังแบ่งเป็นชนิดแบบกัดหยาบนะครับกัดละเอียด ชนิด2คมตัดนะครับหรือว่า4คมตัดนะครับ เราควรเลือก end mill ให้ถูกต้องนะครับในการขึ้นรูปชิ้นงานของเรานะครับ สไลด์นี้นะครับเป็นตัวอย่างเครื่องมือตัดสำหรับงานกัด end mill นะครับ end mill ก็จะมีอยู่หลายชนิดนะครับหลายลักษณะ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเลือกใช้ลักษณะไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการกัดเบ้านะครับโดยขอบด้านในต้องการมุมรัศมีนะครับส่วนโค้งที่มาก เราก็ควรจะเลือกเป็น ball nose นะครับ หรือถ้าเราต้องการขอบด้านในให้มีการลบมุมนะครับเราก็ควรเลือกเป็น corner chamfer นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าเราต้องการขึ้นรูปนะครับชิ้นงานเป็นลักษณะไหนนะครับเราก็ควรจะเลือกตัว end mill นะครับให้ถูกต้องนะครับตามที่ลักษณะการใช้งานนะครับ สไลด์นี้นะครับเป็นตัวอย่างงานปาดหน้านะครับซึ่งงานปาดหน้านั้นเราจะใช้เป็น face mill นะครับตัว face mill นะครับจะมีเม็ด insert นะครับที่เป็นคมตัดอยู่ และสามารถเปลี่ยนได้นะครับเมื่อเกิดการสึกหรอนะครับงานปาดหน้านั้นจะเป็นการขึ้นรูปนะครับโดยที่มีหน้ากว้าง นะครับเพราะฉะนั้นตัวของ face mill นะครับก็จะมี diameter นะครับที่กว้างนะครับเพื่อให้ขึ้นรูปนะครับชิ้นงานงานปาดหน้านะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ อิทธิพลที่มีผลต่อการตัดเฉือนโลหะนะครับความเร็วตัดอัตราป้อนและความลึก สำหรับความเร็วตัดอัตราป้อนและความลึกนะครับในการป้อนชิ้นงานเข้าไปให้มีดกัดนะครับตัดปาดผิวอันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าชิ้นงานนะครับถูกป้อนนะครับอย่างช้าๆ ก็จะทำให้เสียเวลาในการทำงานนะครับแต่ถ้าชิ้นงานถูกป้อนนะครับอย่างรวดเร็ว ก็จะเกิดการเสียดสีนะครับระหว่างมีดกัดกับชิ้นงานมากจนเกินไป ก็จะทำให้อายุงานของมีดนะครับสั้นลง และผิวของการกัดนะครับไม่ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ ดังนั้น ความเร็วตัด อัตราป้อนและความลึก จึงเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการปฏิบัติงานกัดนะครับ เราควรเลือกใช้ความเร็วนะครับให้ถูกต้องนะครับ การเลือกใช้ค่าความเร็วตัดและอัตราป้อนสำหรับวัสดุมีดกัดชนิดต่างๆนะครับ มีดกัดต่างๆที่ผลิตออกมานะครับก็มีอยู่หลายชนิด คุณสมบัติในการตัดเฉือนนะครับด้วยค่าความเร็วตัดและอัตราป้อนนะครับก็จะต่างกัน มีดบางชนิดจะเหมาะกับงานกัดขึ้นรูปหยาบนะครับ มีดบางชนิดก็จะเหมาะกับการขึ้นรูปผิวละเอียดนะครับหรือใช้ความเร็วนะครับตัดที่สูง ดังนั้นผู้ใช้ จึงต้องทำการศึกษารายละเอียดนะครับหรือข้อมูลจำเพาะของวัสดุมีดกัดชนิดนั้นๆจากผู้ผลิตก่อนนะครับ สำหรับหลักในการพิจารณาเลือกใช้ค่าความเร็วตัดและอัตราป้อนนะครับในการตัดเฉือน จะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ และอีกอย่างที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับก็คือชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานของเราเป็นโลหะชนิดใดนะครับ มีความแข็งมากน้อยเพียงไรนะครับเราถึงจะเลือกใช้ค่าความเร็วตัดและอัตราป้อนนะครับที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ สไลด์นี้เป็นตัวอย่างการจัดเตรียมเครื่องมือตัดนะครับหรือว่า tooling นะครับ ทำการเลือกมีดกัดหรือว่า tooling ที่เราจะต้องการใช้นะครับนำมาประกอบกับ tool holder นะครับ จากนั้นนะครับนำมาใส่ไว้ตรง magazine tool นะครับเพื่อรอการเซตค่า offset ของ tool ในขั้นตอนต่อไปนะครับ